สวัสดีครับเด็กๆสวัสดีครับคุณครูเหมียว
สวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะครูน็อต วันนี้นะคะมาพบกันอีกครั้งค่ะในหน่วยที่ สิบสาม นะคะ ฉันรักประเทศไทยค่ะ เรื่องที่สี่นะคะ เงินไทยหรือขนมไทยนั่นเองค่ะนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะมาเรียนรู้กันเนาะให้เด็กๆไปชมนิทานประเทศไทยเมืองน่าอยู่ค่ะ ไปรับชมกันเลยไปกันเลยค่ะ
ไปเลยครับ
เรื่องที่สิบสาม ประเทศไทย เมืองน่าอยู่ อนุบาลสอง เล่มหนึ่ง
ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล
เด็กๆเข้าแถวร้องเพลงชาติไทยอยู่กลางสนาม หลังจากที่เด็กทำกิจกรรมหน้าเสาธงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆเข้าห้องนั่งประจำที่ตนเองอย่างเรียบร้อย และทำความเคารพคุณครู คุณครูถามเด็กๆว่า เมื่อเช้าก่อนเข้าห้องเรียน เด็กๆทำอะไรกันมาคะ
ร้องเพลงชาติไทยครับ
น้องเต้ตอบ
น้องเต้สงสัยว่าธงชาติไทยของประเทศไทยทำไมจึงมีอยู่แค่สามสีครับ และไม่เหมือนกับประเทศอื่นด้วย
สีของธงชาติแต่ละสีมีความหมายแตกต่างกันออกไปจ้า สีแดงหมายถึงชาติ ก็คือชาติไทยหรือประเทศไทยของเรานี่เอง สีขาวหมายถึงศาสนา โดยส่วนใหญ่คนไทยนับถือศาสนาพุทธ และสีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ไทย ซึ่งก็คือในหลวงของเรานั่นเองค่ะ คุณครูตอบ
แล้วประเทศไทยตั้งอยู่ที่ไหนคะคุณครู
หนูมาลีถาม ประเทศไทยตั้งอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของทวีปเอเชียค่ะ แบ่งออกเป็นหกภาค ได้แก่ ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันตก และภาคใต้ คุณครูตอบ
ภาษาที่เราใช้พูดคุยหรือสื่อสารกัน ส่วนใหญ่ก็คือภาษาไทยใช่ไหมคะคุณครู
หนูมาลีถามอีก ใช่จ้ะ ประเทศไทยของเรามีภาษาไทยเป็นภาษากลาง ใช้ในการพูดติดต่อสื่อสารกัน และในแต่ละภาคยังมีภาษาท้องถิ่นอีกนะคะ เช่น ภาษาเหนือ ภาษาถิ่นเรียกว่า ภาษาถิ่นพายัพ หรือภาษาล้านนา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาษาถิ่นเรียกว่า ภาษาอีสาน หรือภาษาลาว ภาคใต้ ภาษาถิ่นเรียกว่า ภาษาปักใต้ คุณครูตอบหนูมาลี
โอ้โห ทำไมภาษาถิ่นเยอะแยะจังคะ หนูมาลีอยากพูดภาษาถิ่นให้ได้ทุกภาคเลยค่ะ
นอกจากภาษาถิ่นของไทยแล้ว เรายังมีอะไรที่แสดงถึงความเป็นไทยบ้างคะเด็กๆ
ที่บ้านคุณยายของน้องฟ้า ขายขนมไทยด้วยค่ะ
น้องฟ้าเล่าให้เพื่อนๆฟัง มีขนมอะไรบ้างคะ คุณครูถาม
มีขนมทองหยิบ ทองหยอด และฝอยทองค่ะ
น้องฟ้าตอบ
เพื่อนๆอยากไปทานขนมที่บ้านของคุณยายของน้องฟ้าไหมคะ น้องฟ้าจะได้ให้คุณยายสอนทำขนมด้วยค่ะ
เด็กๆอยากไปไหมคะ คุณครูถาม
อยากไปครับ อยากไปค่ะ
เด็กๆในห้องตอบเสียงดัง เอาไว้คุณครูหาวันว่าง พาพวกเราไปเรียนทำขนมกันที่บ้านคุณยายของน้องฟ้ากันนะคะ คุณครูบอก คราวนี้เรามาดูการสร้างบ้านไทยสี่ภาคกันดีกว่า ว่าคนไทยของเราสร้างที่อยู่อาศัยแบบไหนกันบ้าง เด็กๆมานั่งรวมกันตรงหน้าคอมพิวเตอร์เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเปิดอินเทอร์เน็ตให้ดูบ้านไทยสี่ภาคไปพร้อมๆกัน ภาคเหนือนิยมสร้างเป็นเรือนแฝด ภาคกลางเป็นเรือนชั้นเดียวแบบเรียบง่าย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เสายกพื้นสูง หลังคาใช้วัสดุในท้องถิ่น คือมุงด้วยหญ้าหรือสังกะสี ภาคใต้เป็นเรือนไม้ยกพื้นสูง และเป็นเรือนแฝด สามารถต่อขยายไปได้ตามลักษณะของครอบครัว มีชานเชื่อมต่อกัน ข้างฝาใช้ไม้กระดานหรือไม้ไผ่สานมุงหลังคา ด้วยวัสดุที่หาได้ง่ายในท้องถิ่น
น่าอยู่ทั้งนั้นเลยนะครับคุณครู
น้องเต้พูด บ้านไทยที่ครูเปิดให้ดู เขาเรียกกันว่า บ้านไทยสี่ภาคจ้ะ คุณครูบอก
บ้านไทยสี่ภาค
เด็กๆพูดขึ้นพร้อมกัน และหันไปคุยกันว่า โตขึ้นจะสร้างบ้านแบบไหนกันดี โดยมีคุณครูยืนยิ้มให้กับลูกศิษย์ตัวเล็กๆ
อ่าเด็กๆได้ไปฟังนิทานกันแล้ว
ค่ะ
วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องเงินไทยและขนมไทยนะครับคุณคุณคุณเหมียว
ใช่ค่ะ
อ่าคุณเหมียวครับคุณเหมียวรู้รู้จักขนมไหมครับขนมไทยไหมคุณเหมียว
ขนมไทยใช่ไหมคะอุ้ยขนมไทยคุณเหมียวรู้จักค่ะคุณน็อต
อ่าใช่ครับ อ่าแล้วคุณเหมียวเคยรับประทานไหมครับคุณคุณเหมียว
ขนมไทยใช่ไหมคะนี่ครูเหมียวเป็นคนที่ชอบขนมไทยมากเลยนะคะขนมไทยนะคะเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยของเราเลยนะคะมีสืบต่อกันมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าตายายทวดเราเลยนะคะก็คือจะมีความประณีตสวยงาม
อื ม ใช่ครับ อืม
โอ้ยทำนานมากเลยนะขนมไทยที่คุณเหมียวเคยเห็นเนี่ยที่คุณเหมียวชอบที่สุดก็คือเม็ดขนุน
ครับ อืม
อ่ะคุณน็อตล่ะคะชอบไหมคะ
เหมือนกันครับคุณเหมียว
คุณชอบเม็ดขนุนใช่ไหมเด็กๆล่ะคะรู้จักขนมไทยอะไรบ้างเนาะอย่างเช่นเม็ดขนุนทองหยิบทองหยอดฝอยทองทองม้วนใช่ไหมคะที่เราเห็น
ทองหยอด ขนมชั้นเยอะนะฮะ
ขนมชั้นโอ้ยมีเยอะแยะสาคู บัวลอยอย่างเงี้ยค่ะเป็นพวกขนมไทยต่างๆนะคะอันนี้อาจจะมากกว่าที่ครูเหมียวพูดมาเนาะนี่ครูเหมียวยกตัวอย่างนะคะเด็กๆชอบขนมอะไรบ้างอาจจะยกตัวอย่างหรือว่าอาจจะถ่ายภาพมาให้ดูเนาะว่าเด็กๆชอบกินขนมอะไรบ้างเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะนี่คือสิ่งที่เราควรอนุรักษ์ไว้คือแสดงความเป็นไทย
ใช่ครับ
เวลาต่างชาติเข้ามานะคะเขาจะชอบขนมไทยเรามากเลยนะคะเขาเห็นเขาจะโอ้ย Amazing เมืองไทยเนี่ยทำขนมยากแล้วแถมน่ากินด้วยค่ะคุณน็อตนะคะ
อืม อ่าแล้วคุณเหมียวครับ
ค่ะ
ไอ้รู้จักคุณเหมียวรู้จักเงินไหมครับคุณเหมียวอ่า
เงินใช่ไหมคะเงินก็คือเราเอาไว้สำหรับไปซื้อสิ่งของใช่ไหมคะคุณน็อตอ๋อเด็กๆรู้จักเงินไหมเอ่ย
อ่าใช่ครับคุณคุณเหมียว อ่าใช่ครับ
อ่าเงินมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงเด็กๆรู้จักไหมเด็กๆบางคนรู้จักนะคะคุณน็อตเพราะว่า
อ่า ใช่ครับ
มาโรงเรียนก็พกเงินมาด้วย
ใช่ครับคุณคุณเหมียว
เอ่อถ้าเราไม่มีเงินเนี่ยนะคะเราก็คงจะเอ่อไม่ได้กินขนมไม่ได้ของเล่นเพราะฉะนั้นเงินก็เป็นสิ่งสำคัญในชีวิตประจำวันของคุณน็อตนะคะทุกวันนี้เลยไปที่ไหนกันแล้วแต่เราล้วนแล้วแต่ใช้เงินแต่เราต้องรู้จักคุณค่าของการใช้เงินนะคะนะคะ
ใช่ครับ ครับอ่า ใช่ครับ
วันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเงินนะคะเงินเนี่ยก็จะมีทั้งเป็นแบงก์แล้วก็เป็นเหรียญนั่นเองค่ะหรือเงินเนี่ยเราจะเรียกว่าธนบัตรนั่นเองค่ะนะคะ
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับคุณคุณเหมียว
อันดับแรกเรามาดูจากเงินที่เป็นเหรียญจะมีเหรียญอะไรบ้างนะคะคุณน็อต
อ่าเป็นเหรียญบาทครับคุณคุณเหมียว
อ่าเหรียญหนึ่งบาทเป็นเหรียญที่เล็กที่สุดใช่ไหมคะคุณน็อตค่ะแล้วก็มีเหรียญอะไรอีกนะคะ
ใช่ครับ เหรียญห้าบาทครับคุณครูเหมียว
อ่าเหรียญห้าบาทและสุดท้ายค่ะคุณน็อตเหรียญอะไรนะคะ
แล้วก็เหรียญสิบบาทนั่นเองครับ
อ่าเหรียญสิบบาทนั่นเองนะคะเด็กๆอาจจะเคยเห็นเนาะนะคะต่อไปมาดูเป็นเงินแบงค์นะคะ
ครับ ใช่ครับ
ก็คือจะมีแบงค์อะไรบ้างนะคะคุณน็อต
อ่าแบงค์ยี่สิบนั่นเองครับครูเหมียว
อ่าแบงค์ยี่สิบบาทค่ะต่อไปค่ะแบงค์อะไรอีกนะคะ
อ่าแบงค์ห้าสิบนั่นเองครับ
อ่าแบงค์ห้าสิบค่ะแล้วต่อมาละคะ
อ่าแบงค์ร้อยนะครับครูเหมียว
อ่าแบงค์หนึ่งร้อยบาทนะคะและต่อมาละคะคุณน็อต
แบงค์ห้าร้อยบาทครับ
อ่าห้าร้อยบาทและแบงค์สุดท้ายค่ะคุณน็อตอันนี้แบงค์อะไรคะ
อ่าแบงค์ แบงค์หนึ่งพันบาทนะครับครูเหมียว
เอาแบงค์หนึ่งพันเลยนะคะเด็กๆอาจจะเคยเห็นนะของคุณพ่อคุณแม่เอามานะคะเพราะฉะนั้นเงินเนี่ยสำคัญเห็นไหมคะจะแตกต่างเนาะการใช้ออกไปนี่แหละค่ะที่คุณเหมียวบอกทำไมเราจะต้องรู้คุณค่าของเงิน
อ่า ใช่ครับ
ทำไมเราจะต้องรู้จำนวนของเงินทำไมเราต้องนับเลขเป็นเพื่อที่เวลาเราไปซื้อของเนี่ยจับจ่ายใช้สอยต่างๆเนี่ยเราจะได้รู้ค่าเงินบางครั้งเราไปซื้อของถ้าเราไม่รู้ว่าอันเนี้ยต้องทอนกี่บาทคนอื่นอาจจะโกงเราได้ค่ะคุณน็อตเพราะฉะนั้นนะคะการเรียนสำคัญเลยเพราะฉะนั้นหัดนับเลขไปเลยเราจะได้รู้เนาะเกี่ยวกับการรับหรือทอนเงินนั่นเองค่ะคุณน็อตนะคะเงินเป็นสิ่งสำคัญค่ะเพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องประหยัดเนาะยิ่งช่วงนี้ยุคโควิดพ่อแม่บางคนนะคะอาจไปทำงานไม่ได้ไม่มีรายได้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องประหยัดเนาะอยู่ที่บ้านนะคะอาจจะทำขนมทานเองหรือว่าของที่ไม่จำเป็นเราก็ไม่ต้องไปให้พ่อแม่ซื้อให้
ใช่ครับ อ่าใช่นั่นเองครับ ใช่ครับ
ใช้สิ่งที่เรามีอยู่เมื่อเราได้รับเงินมาจากผู้ใหญ่หรือ ผู้ใหญ่ให้เงินเรามาก็เก็บอดออมหยอดออมสินเก็บไว้ค่ะมันเป็นสิ่งสำคัญเนาะเผื่อเงินตัวเนี้ยเราจะได้เอ่อเผื่อเอาไว้ใช้ในภายภาคหน้าเพราะเราไม่รู้หรอกว่าเงินตัวเนี้ยอาจจะได้ช่วยเรา
ใช่ครับ
อ่าหรือว่าเปิดเทอมมาอาจจะช่วยพ่อแม่ซื้อพวกอุปกรณ์การเรียนหรือซื้อของเล่นหรือซื้อสิ่งต่างๆที่เด็กๆอยากได้นะคะเป็นความภาคภูมิใจของเราเราเก็บเงินไว้เองเราซื้อเองได้เราไม่ได้ไปขอพ่อแม่เลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะให้เด็กๆรู้จักคุณค่าของเงินนะคะวันนี้นะคะคุณเหมียวกับคุณน็อตนะคะขอตัวลาไปก่อนวันพรุ่งนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรนะคะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย